สวัสดีค่ะมาเจอกับสารพัดเมนูอร่อยทำกินกับ Ann อีกแล้วนะคะแน่นอนค่ะถ้าเจอกับ Ann ต้องเจอกับสูตรเมนูอาหารจานแซ่บสูตรเมนูอาหารจานเด็ดสูตรเด็ดเคล็ดลับของ Ann ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ Ann มีเมนูอาหารจานเด็ดมาเสนอท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะซึ่งเป็นเมนูอาหารว่างค่ะเป็นเมนูอาหารว่างที่ Ann เชื่อว่าหลายท่านจะต้องชอบทีเดียวเลยนะคะเราไม่ต้องไปซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วล่ะค่ะเพราะเราสามารถทำเองได้ค่ะท่านผู้ชมคะเมนูอาหารว่างวันนี้ที่ Ann จะเสนอนั่นก็คือเมนูขนมจีบไส้กุ้งค่ะท่านผู้ชมเราไปดูวัตถุดิบกันนะคะว่าใช้อะไรเท่าไหร่อย่างไรแล้วหลังจากนั้นเราไปเริ่มต้นลงมือทำด้วยกันค่ะ ท่านผู้ชมคะเมื่อทราบไปแล้วนะคะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะเรามาเริ่มต้นลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเรามาหมักตัวของไส้กุ้งก่อนเลยนะคะเพื่อจะนำไปใช้ในการห่อทำขนมจีบนะคะตัวของไส้สำคัญเลยค่ะถ้าได้สูตรที่ลงตัว ขนมจีบก็จะอร่อยนะคะเริ่มต้นด้วยการนำหมูนะคะหมูสับที่เราเตรียมไว้นะคะพร้อมด้วยกุ้งสับนะคะหั่นสับพอแหลกค่ะประมาณนี้เลยค่ะท่านผู้ชมผสมเข้าด้วยกันนะคะทุกอย่างค่ะสูตรของ Ann เป็นสูตรที่ง่ายมากๆเลยนะคะ Ann จะผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะ คนส่วนผสมของเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะท่านผู้ชม ไส้ขนมจีบก็เสร็จเรียบร้อยนะคะค่ะ Ann ก็จะพักไว้ในตู้เย็นนะคะ1ชั่วโมงค่ะท่านผู้ชมนะคะเราปิดฝาไว้ค่ะและเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะแล้วเดี๋ยวจากนี้นะคะเราไปเตรียมขั้นตอนอื่นกันค่ะนั่นก็คือเราจะไปเจียวกระเทียมเจียวกันค่ะ ท่านผู้ชมมาถึงขั้นตอนของการเตรียมแผ่นเกี๊ยวนะคะที่เราจะนำไปห่อตัวของขนมจีบของเรานะคะแกะออกมาค่ะเคล็ดลับนี้นะคะก็เพื่อจะให้รูปทรงของขนมจีบเขาออกมาสวยงามค่ะขนมเนี่ยค่ะตัวของแผ่นเกี๊ยวเขาจะสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะท่านผู้ชม Ann ก็จะตัดมุมค่ะ ตัดมุมนะคะ ทั้ง4มุมค่ะท่านผู้ชม จะทำให้ตัวของขนมจีบของเราสวยงามค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับขนมจีบเนี่ยค่ะเราจะทานกับจิ๊กโฉหรือซอสเปรี้ยวก็ได้นะคะหรือสำหรับเด็กก็ใช้ทานกับซีอิ๊วก็ได้ค่ะแต่สูตรของ Ann สูตรนี้นะ Ann มาแบ่งปันสูตรน้ำจิ้มสูตรของ Ann ให้ท่านผู้ชมได้ลองไปทำทานค่ะแล้วอร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับทานกับขนมจีบกุ้งของเรานะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะซอสหวานนะคะแล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็มีน้ำส้มสายชูค่ะท่านผู้ชมทั้งหมดเนี่ยค่ะเราผสมเข้าด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเราได้เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตัวของไส้ขนมจีบนะคะที่เราหมักไว้1ชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยนี่ค่ะสีสันหน้าตาเห็นไหมคะตัวไส้ขนมจีบอยู่ตัวแล้วค่ะ1ชั่วโมงนะคะจากนี้นะคะเราก็มาห่อกันค่ะเรามาห่อขนมจีบด้วยกันนะคะนี่ค่ะแผ่นเกี๊ยวที่เราตัดมุมไว้เรียบร้อยนะคะเราจะต้องล้างแป้งที่ติดแผ่นเกี๊ยวนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเขามีแป้งเนาะนี่คือเทคนิคเคล็ดลับนะคะจากนั้นนะคะเราก็นำตัวของไส้ที่เราหมักไว้เนี่ยค่ะท่านผู้ชมใส่ลงไปในตัวของแผ่นเกี๊ยวนะคะแล้วก็เกลี่ยให้มันบางๆอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นเราก็ห่อเลยค่ะ นี่ค่ะจับจีบด้านข้างไปค่ะ ขนมจีบก็ต้องจับจีบด้านข้างไปนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นขนมจีบนะคะใส่มือไว้อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะได้รูปทรงสวยงามนะคะจากนั้นเราก็นำกุ้งตัวเล็กค่ะที่เตรียมไว้นะคะวางแปะไว้ด้านบนเพื่อจะให้มีสีสันสวยงามยิ่งน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะนี่ค่ะทรงขนมจีบนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะและ Ann จะทำให้เสร็จและ Ann ให้ดูผลงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม Ann ทำได้1จานแล้วเห็นไหมคะหน้าตาสีสันขนมจีบของเรานะคะหน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปนึ่งด้วยกันค่ะถึงขั้นตอนของการนึ่งนะคะรังถึงนะคะ Ann จะนำใบตองนะคะวางไว้ด้านในเพื่อจะไม่ให้ขนมจีบของเราติดรังถึงนะคะจากนั้นนะคะตะกี้กระเทียมเจียวนะคะที่เราเจียวด้วยกันค่ะ Ann ก็จะใช้น้ำมันในกระเทียมเจียวเนี่ยค่ะทาลงไปบนใบตองนะคะทำให้หอมอร่อยด้วยเลยค่ะแล้วก็ทำให้ตัวของขนมจีบของเราไม่ติดนะคะโอเคค่ะแค่นี้เองค่ะนี่นะคะหม้อนะคะตั้งไฟให้ร้อนให้เดือดก่อนเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะนำตัวของขนมจีบนะคะวางไว้ในถาดนะคะแล้วเดี๋ยวเรานำไปนึ่งด้วยกันค่ะ ค่ะเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมตอนนี้น้ำเดือดแล้วเนาะ Ann ก็จะนำตัวของ ขนมจีบของเรานะคะวางลงไปได้เลยค่ะเราใช้เวลานึ่งทั้งหมด15นาทีแค่นั้นเองค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะเดี๋ยว15นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันค่ะว่าจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะปิดฝาค่ะตั้งเวลาไว้15นาทีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะตัวของขนมจีบนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะแต่ก่อนอื่นเราต้องเตรียมจานสำหรับใส่ขนมจีบของเรานะคะนั่นก็คือกระเทียมเจียวนะคะที่เราเจียวไว้ก่อนหน้านี้นะคะ Ann ก็จะนำน้ำมันแล้วก็กระเทียมนิดหน่อยนะคะมารองก้นไว้นะคะเพื่อจะไม่ให้ขนมจีบของเราเขาติดจานเนาะ ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็มาดูผลงานกันค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว Ann ให้ดูใกล้ๆเนาะนี่เปิดแล้วนะ มาดูค่ะ แมวเห็นไหมคะว้าวน่าทานมากๆค่ะท่านผู้ชมค่ะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยว Ann ให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงค่ะใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะน่าทานเห็นไหมคะลูกจำมัมน่าทานมากค่ะท่านผู้ชมค่ะโอเคค่ะเดี๋ยว Ann จะยกรังถึงออกมาและตักใส่จานที่เราเตรียมไว้นะคะค่ะท่านผู้ชมจานเตรียมพร้อมแล้วนะคะนี่เลยค่ะผลงานนะคะแล้วก็ขนมจีบนะคะส่วนน้ำจิ้มตะกี้ที่ Ann ทำให้ท่านผู้ชมดูก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ Ann จะวางจัดจานไว้อย่างนี้เลยนะคะน้ำจิ้มวางไว้ด้านในแล้วก็จะนำขนมจีบวางไว้ด้านข้างนะคะ น่าทานมากๆทีเดียวค่ะท่านผู้ชม สุดยอดความอร่อยเลยนะคะสูตรนี้ Ann แบ่งปันความอร่อยให้ท่านผู้ชมได้ลองไปทำทานค่ะ เต็มปากเต็มคำกันเลยทีเดียวค่ะ เรียบร้อยค่ สีสันหน้าตาน่าทานมากทีเดียวเลยไหมคะ แล้ว Ann ก็จะโรยด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ค่ะท่านผู้ชมก็จะ โรยไว้ หยอดไว้ตรงหน้าของ ตัวขนมจีบของเรานะคะ ทำให้ น่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ นี่เลย กระเทียมเจียวชิ้นละนิดละหน่อยนะคะ กระเทียมเจียวเนี่ยตัวดีเลยค่ะท่านผู้ชมหอมมาก นี่ค่ะ ให้ตัวขนมจีบของเราชุ่มชื่น แล้วก็มีกลิ่นหอมของกระเทียมเจียวค่ะ นี่เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผลงานอันน่าภูมิใจของ Ann ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมน่าทานมากๆเลยเห็นไหมคะท่านผู้ชมว้าวขนมจีบกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดเคล็ดลับของ Ann ค่ะท่านผู้ชมคะชาอยู่ใหญ่น้ำลายไหลยั่วๆกันแล้วใช่ไหมคะเราไปชิมรสชาติด้วยกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและแล้ววันนี้นะคะ ขนมจีบกุ้งของเราผลงานออกมาก็น่ารับประทานทีเดียวเลยใช่ไหมคะเห็นไหมคะผลงานที่ออกมาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะไม่ได้ชมใครชมตัวเองนี่แหละค่ะถ้าท่านผู้ชมทำเองท่านผู้ชมก็ต้องชมตัวเองเหมือนกันว่าผลงานออกมาได้น่ารับประทานและที่สำคัญรสชาติอร่อยมากๆด้วยค่ะมาค่ะท่านผู้ชมเรามาชิมรสชาติด้วยกันค่ะตะกี้ Ann ผ่าไว้แล้ว1ชิ้นนะคะและ Ann ก็จะจิ้มกินแซ่บๆเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ จิ้มลงไปค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดของ Ann แซ่บค่ะ อร่อยหอกค่ะท่านผู้ชมเต็มปากเลยค่ะ อร่อยมาก สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะท่านผู้ชม แล้วไส้นะคะไส้กุ้งที่เราหมักนะคะ นุ่มมากค่ะนุ่มมากๆกลมกล่อมพอดีลงตัวกับน้ำจิ้มเป๊ะเลยค่ะ ถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนค่ะ ถูกปากเลยค่ะ ว้าวว้าว เป็นอันลงตัวนะคะทานยั่วๆกันแค่ลูกเดียวเดี๋ยว Ann จะขอกินเต็มๆให้เกือบจะหมดจานนี้แน่นอนนะคะโอเคค่ะท่านผู้ชมขอชิมลูกหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสรสชาติไปด้วยกันนะคะถ้า Ann ทานหมดนี้หิวตามไปด้วยกันกับ Ann แน่นอนเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะลองทำทานค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสูตรนี้สูตรเด็ดเคล็ดลับของ Ann มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ทานเมนูอาหารจานอร่อยค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับวันนี้ Ann ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะเห็นไหมคะเมนูเด็ดเมนูอร่อยท่านผู้ชมสามารถทำได้ ง่ายๆค่ะ แล้วความอร่อยก็ลงตัวด้วยค่ะ ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้ากดติดตามแล้วถ้าเป็นไปได้ท่านผู้ชมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ จะได้ดูว่าคลิปหน้า Ann มีเมนูอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกค่ะสำหรับสารพัดเมนูอร่อยทำกินกับ Ann ที่สำคัญนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ว้าว ถูกใจค่ะ สุดยอดความอร่อยค่ะ อร่อยกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นแน่นอนค่ะท่านผู้ชมต้องลองไปทำทานนะคะ บ๊ายบาย